สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ก็พบกับช่องBOKEH TV วันนี้นะคะพาก็จะมารีวิว แปรงสีฟัน
แปรงสีฟันไฟฟ้า
นั่นก็คือ
เจ้าตัวนี้ค่ะ
อุ้ย เจอคุณพ่ออยู่ใน <laughs> ทุกกระจกเอายื่นมายื่นเพื่อนๆหน่อยซะโอ้มันคืออะไรอ่ะ
ที่แปรงอ่ะ
อ๋อพ่อคิดว่าเป็นครีมนะลูกนะขอดูสิดูสิบิดบิดจมูกโอ้โอ้โอ้ยบิดบิดบิดแก้มโอ
โอ้ย้
ไม่ใช่เหรอ
คนละอัน
มันคือแปรงสีฟันแล้วมันจะแปรงยังไงนี่
เดี๋ยวให้คุณแม่ทำ
หืม
เนี่ยนะคะจริงๆแล้วมันเป็นตัวแปรงคุณแม่ซื้อมาแต่ตัวแปรงอย่างเดียวค่ะเพื่อนๆใช่อันนี้ก็คือยาสีฟันคุณแม่ก็ประยุกต์ใช้เอานะคะอันนี้ก็จะเป็นยาสีฟันจากญี่ปุ่นที่แม่สั่งมาให้น้องโบเก้นะคะตัวนี้ก็คือจะเป็นค่อนข้างเป็นเจล
อ๋อ เหรอ โอ้โห
เจลเหรอคะ
แม่ก็
โอ้
ใช่อะ
เอาข้างเดียวไม่ได้เหรอ
เอาอันนี้คือฟันบนข้อฟันบนอาห้ามโบเก้สาธิตเลย
อ๋อ แล้วก็ทำไงครับแล้วทำไงคะ อ๋อกดเหรอลูกแล้วมันเป็นยังไง
โอ้โหโอ้โห
มันสั่นโอ้มันเขย่าเลยเหรอ
ยามันสั่นไปมาค่ะคุณพ่อ
โอ้โห ก็แสดงว่าต่อไปนี้ก็ทำให้คุณโบเก้ขี้เกียจแปรงฟันขึ้นสิ ปกติแปรงฟันต้องขยับแปรงขึ้นแปรงลงไปขึ้นอันนี้อยู่เฉยๆอะ แล้วมันก็ขยับเองใช่ไหมมันสั่นไหนขอจับดูสิเฮ้ย อุ้ยอุ้ยมันสั่นจริงๆด้วยเอาฟังเสียงด้วยฟังเสียงด้วยฟังเสียง
โอ้
โอ้สะอาดไหมนี่ สะอาดไหม ไม่รู้ใช่ไหม
ถ้าอ่าน
โอ
เดี๋ย้วคุณแม่จะใส่ยาสีฟันให้ข้างล่างอันนี้คือฟันบนนะฟันบนนะโอเค
โอ้ข้างโอ้ฟันบนเหรอคะโอ้เดี๋ยวเขาดูขี้ฟันเต็มเลยอ่ะ
ฮะ ไม่มี
<laughs> โอ้ยอ๋อมีข้างล่างอีกเหรอ
ไม่มีเดี๋ยวนะอันนี้คือคุณแม่ประยุกต์ใช้เอาแต่ว่าตัวจริงอีกยี่ห้อหนึ่งเนี่ยคุณแม่จะของจะมาวันศุกร์นะคะอันนี้คือฟันล่างค่ะเล็กค่ะลูกอ่ะข้อฟันล่าง
ฟันล่างฟันล่างเอาพลิกความยัดเข้าไป
น่า
กดสวิตช์ เดี๋ยวเพื่อนฟังเสียง เอาสั่นสั่นแรงๆสั่นแรงๆดิ
อ้อขอ
โอ้โหเหมือนแผ่นดินไหวเลยนะเพราะว่าอันนี้เงียบเงียบคุณแม่เงียบนะฟังเสียง โอ้โหเป็นอย่างนี้นี่เอง
ใช่เขาจะมีแบตเตอรี่ก้อนหนึ่งค่ะพ่ออยู่ตรงนี้ค่ะ
อ๋อเหรอเหรอ่
ใช
อืมอันโอ้อันนี้คุณแม่ทำไมสรรหาจังเลยเนี่ยของประเทศอะไรเนี่ย
แล้วคุณแม่รีวิวแล้วนะว่ามันดีมากดีกว่าแปรงฟันธรรมดาพ่อ
อุ้ย <laughs> โอ
ใช่มันจะแบบสะอาดมาก
้ อือหือสะอาดมาก
คุณแม่จะมีการทดสอบ
อ่า
ไง
ทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะลูก ลองล่างอื
อือฮึ ใช่ค่ะ
มมันเลยมันก็จะค่ะ
อืม
อ่าแปรงล้างเองเลยครับล้างเองเลย
เอาล้างเลยค่ะ
แล้วใส่ชุดอะไรนี่
ฮะ
อ๋อใส่ชุดดาบพิฆาตแบคทีเรียในปาก
ไม่เราไม่ชอบกิน
เอาละอสูรอสูรก็แบคทีเรียในปากไง
ละอ่ะ
ใช่ไหมคะบ้วนไหมบ้วนไหมบ้วนปากไหมอ๋อแต่คุณยายก็จะบอกว่าบ้วนปาก บ้วนปากเยอะๆคุณยายบอกคุณยายบอกพูดไทยนะคุณยาย
บวนปากเยอะๆนะจ้า
เอาไหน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 ยิงฟันให้พ่อดูสิ โอ้ขอถ่ายหน่อยเอาเงียนหน้าขึ้น เงียนหน้าขึ้นลองเอา เป็นลมโอ้หอมอยู่พ่อพูดเล่นไหนเอา
ไหนซิคุณแม่ test คุณแม่ test ไหนซิ หอมชื่นใจมากเลย
ไปดิ ลองอีกข้างหนึ่ง โอ้ อะสุดยอดมากเลยรีวิวแปรงสีฟันไฟฟ้ากับ ยาล้างมือคีรีโอ้ยไม่ใช่ครับ ข้างกันโอเคปิดคลิปหน่อยครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กด subscribe ด้วยค่ะสวัสดีค่ะจะลาไปก่อนนะคะแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ